ต้องรอดตอน เด็กจมน้ำ ต้องตะโกน โยน ยื่น ปิดเทอมใหญ่เป็นช่วงเวลาที่สนุกสนาน เด็กๆได้หยุดเรียนในช่วงฤดูร้อน อยู่บ้านพักผ่อนหลายเดือน เด็กๆหลายคนต้องไปเรียนพิเศษ เด็กหลายคนได้ไปเข้าค่ายความรู้ทำกิจกรรมตามที่ตัวเองสนใจ แต่สำหรับนิก นัทและนุกสามพี่น้องเป็นช่วงเวลาที่ต้องเดินทางกลับไปอยู่บ้านยายที่ต่างจังหวัดระหว่างที่แม่ต้องทำงานทุกวัน แม่ปีนี้ไม่ไปบ้านยายได้ไหมอ่ะพวกเราสามคนอยู่กันเองได้นะแม่ ไปบ้านยายอ่ะดีแล้วอยู่บ้านได้อยู่แต่ในห้องกินแต่ข้าวกล่องไม่เอาอ่ะยายทำกับข้าวอร่อยที่สุดในสามโลกเลยได้กินของอร่อยทุกมื้อมีความสุขที่สุดในโลก
ใช่ใช่นุกก็ชอบไปบ้านยาย บ้านยายมีทุ่งนาเขียวๆ มีที่วิ่งเล่นเยอะเลย น่าพี่นิกไปเหอะ คราวเนี้ยพี่นิกจะได้สอนนุกว่ายน้ำด้วย นุกอะอยากโดดน้ำเก่งๆเหมือนพี่นิกอะ
แล้ววันเดินทางก็มาถึง แม่พาเด็กๆนั่งรถไฟไปบ้านคุณยาย ยิ่งรถไฟแล่นออกห่างจากเมืองหลวงเท่าไหร่ ตึกรามบ้านช่องขนาดใหญ่ก็น้อยลงทุกที ต้นไม้ใหญ่ ทุ่งนาเขียวๆที่ไม่เคยเห็นในเมืองหลวง เด็กๆได้เห็นที่ชนบทเต็มไปหมด ต้นไม้ขนาดใหญ่แบบหลายคนโอบกลายเป็นที่ถ่ายรูปเช็คอินและโพสต์อวดกันในเฟซบุ๊กเวลาคนมาท่องเที่ยว ร้านกาแฟเก๋ๆร้านขนมแปลกๆถูกสร้างขึ้นมากลางท้องนาให้คนเมืองหลวงมาจิบกาแฟชิมไอติมชมเจ้าทุยไถนา เป็นเรื่องน่าตื่นตาตื่นใจไปซะงั้นน่ะ
อยู่กับยายอย่าซนนะลูก เดี๋ยวเปิดเทอมแม่มารับ โอ้ย วันก่อนนะ มีคนมาถามยาย แถวเนี้ย มีวิฟิวิฟิไวไฟอะไรไหมยาย <laughs> ยายก็ไม่รู้ดอก พูดแต่อะไรก็ไม่รู้ สามจี สี่จี ยายก็เลยบอกไปว่า มีแต่แมงกุดจีนะ จะกินบอ
โหยายเฉยเขาเรียก Wi-Fi สี่จี สัญญาณโทรศัพท์ไว้เล่นอินเทอร์เน็ตไงยายแถวเนี้ยไม่มีพี่นิกเลยไม่ปลื้มเล่นเกมตีป้อมไม่ได้อะยาย
<laughs> โอ้ย ไม่มีก็ตีได้ หลังบ้านยายนะ มีป้อม มีจอมปลวก แล้วก็มีรังมดแดง เดี๋ยวพรุ่งนี้ ยายจะพาไปตี จะได้เจียวไข่ใส่มดแดงให้กิน โอ้ย แซ่บหลายเด้อ อะ <laughs> นุกอยากกินขนมดอกสโหนค่ะยาย พรุ่งนี้เช้ายายทำให้กินหน่อยนะคะ โอ้โหยสบายมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย ให้อาหนุ่ยปีนต้นมะพร้าว เก็บมะพร้าวน้ำหอมมาให้กินด้วย มะพร้าวแก่เนี่ยจะได้ขูดทำขนมนะ เอาไปไปไปนอน พรุ่งนี้จะได้ตื่นแต่เช้ากันนะหลานๆ
บรรยากาศยามเช้าในต่างจังหวัดช่างแสนสดชื่นสบาย ทั้งสามชวนกันไปบ้านอาหนุ่ยเพื่อไปเอามะพร้าวมาให้คุณยายทำขนมให้ ระหว่างทางกลับบ้านนั่นเอง ทั้งสามก็เห็นสระขุดที่ลุงสมานขุดไว้เลี้ยงปลา น้ำใสน่าเล่นน้ำดับร้อนซะจริงๆว้าวนี่มันแกรนด์แคนยอนบ้านนาเลยนะเนี่ยน้ำใสแจ๋วน่าโดดตูมเล่นสักหน่อยก่อนกลับบ้านนะพี่นิก โอ้ยอย่าเลยดูท่าทางน้ำคงลึกน่าดูอ่ะเย็นเนี่ยค่อยชวนอาหนุ่ยมาด้วยแม่บอกไว้แล้วว่าห้ามเล่นน้ำกันเอง
โห ต้นสโหนดอกสวยๆเต็มเลยอะ เดี๋ยวนุกเก็บเพิ่มดีกว่า จะได้ทำขนมเยอะๆ เอาไปฝากอาหนุ่ยกับลุงหมานตอนเย็น ตอนที่เราจะไปชวนแกเล่นน้ำด้วย โอ๊ย กิ่งนี้ดีกว่า อ๊ะอ๊ะอ๊ะ อ๊ะช่วยช่วยด้วย ช่วยช่วยด้วย ช่วยช่วยด้วย
นก
ต้องตะโกน โยน ยื่น
นกอย่าตกใจเดี๋ยวพี่โดดไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละ อย่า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 เดี๋ยวก็ได้จมน้ำกันหมดน่ะนกอย่าตกใจนะลอยตัวไว้นอนนอนหงายลอยตัวไว้
ต้องตะโกน
นัดวิ่งไปขอให้คนมาช่วยให้เร็วที่สุดผู้ใหญ่อะใครก็ได้เร็ว ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยเด็กตกน้ำเด็กตกน้ำน้องสาวผมตกน้ำครับช่วยด้วย
โยน
ใช่เราต้องหาอะไรที่ลอยน้ำได้โยนไปให้เกาะอ๋อแล้วแล้วอะไรล่ะเนี่ยแถวนี้ก็ไม่มีขวดน้ำด้วยเออนี่ไงมะพร้าวแก่เออ ระวังนะนกนี่นี่นะ
ช่วยช่วยนุกด้วย
นกค่อยๆเกาะลูกมะพร้าวไว้นะลอยตัวไว้อย่าตกใจอย่าตกใจเดี๋ยวพี่ไปหาไม้ยาวๆมาให้เกาะ
ยื่น
โอ้โหยื่นยื่นยื่นไม้ยาวๆนี่แหละนุกจับไม้ไว้นะจับแน่นๆเดี๋ยวพี่ดึงกลับเข้าฝั่ง
ช่วยนุกด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยเด็กตกน้ำเด็กตกน้ำนุกตกน้ำครับ ไหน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 โอ้อยู่นิ่งๆนะลูกอาจจะลงไปช่วยแล้ว
โอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมา ยายตกใจหมดเลยเนี่ย ไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหมหลานยาย
พวกเธอเก่งมากนะมีสติไม่ตกใจและโชคดีที่ไม่โดดลงไปช่วยกันเองห้ามเด็ดขาดเลยนะลงไปช่วยกันเองอ่ะอาจจะตกใจแล้วก็พากันจมน้ำไปหมดถ้าเห็นใครจมน้ำต้องรีบมาบอกผู้ใหญ่ห้ามปิดห้ามกลัวโดนดุผู้ใหญ่จะได้ไปช่วยทันรู้ไหม
อ๋อโชคดีที่พี่นัทน่ะเขาเพิ่งไปเข้าค่ายลูกเสือที่โรงเรียนมา พี่นัทจำได้ หากมีใครจมน้ำต้องตะโกนโยนยื่น ห้ามลงไปช่วยกันเอง ฮือขอบคุณพี่นัทนะ ไม่งั้นน่ะ นุกแย่แน่ๆเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยหยุดหยุดไม่ร้องนะไม่ร้อง เอ้ย เนี่ยยายจะต้องไปเตือนตาหมานหน่อยแล้ว จะขุดบ่อขุดสระก็ต้องระวัง ต้องทำรั้วให้มิดชิด ให้แน่นหนา เด็กๆจะได้ไม่หลงแล้วก็ไม่ตกลงไปได้ โอ้ แต่ละปีแต่ละปีปิดเทอมทีไร มีแต่ข่าวร้าย เด็กจมน้ำทุกปี ยายได้ยินข่าวก็เสียใจทุกทีเลยเนี่ย
นอกจากตะโกนโยนยื่นแล้วยังมีอีกห้าวิธีที่เราต้องจำเพื่อป้องกันการจมน้ำด้วยนะครับ ห้าวิธีเอาตัวรอดจากการจมน้ำ หนึ่ง ห้ามเข้าใกล้จุดเสี่ยงน้ำเชี่ยวบ่อน้ำน้ำตกน้ำลึก สอง หากตกลงไปตั้งสติลอยตัว นอนหงายนิ่งๆรอความช่วยเหลือ สาม หากว่ายน้ำได้ให้เคลื่อนตัวช้าๆเข้าฝั่ง สี่ เด็กที่เห็นคนตกน้ำห้ามลงไปช่วยต้องตะโกนโยนยื่น ตะโกนขอความช่วยเหลือโยนสิ่งของที่ลอยน้ำได้เช่นขวดน้ำขอนไม้ให้เพื่อนเกาะ ยื่นท่อนไม้หรือเชือกให้เพื่อดึงเข้าฝั่ง ห้า หากต้องเดินทางทางน้ำให้ใส่เสื้อชูชีพทุกครั้งด้วย
แม่ หลานยายนี่เก่งจริงๆ จะต้องเอาไปบอกลูกหลานบ้านอื่นบ้างแล้ว เก่งแบบเนี้ย มามาเดี๋ยวยายเจียวไข่มดแดงคั่วแมงกุดจีห่อหมกฮวกผัดกระป๋อมให้กินซะดีไหมเนี่ย
โห แม่ครับยาย
<laughs>
อย่าลืมกด subscribe ช่องทองดีโชว์ฮาด้วยนะครับ